ไปที่จังหวัดพัทลุงนะครับไปแสดงความยินดีกับเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงควายครับต้องบอกว่าได้รับใบประกาศการขึ้นทะเบียนนะครับการเลี้ยงควายปลักและก็ระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเป็นพื้นที่มรดกทางการเกษตรโลกแห่งแรกของประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงครับนายเศรษฐเกียรติกระจ่างวงรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับพร้อมด้วยดร.วนิดากำเนิดเพชรผู้อำนวยการสำนักการเกษตรต่างประเทศนะครับได้มอบใบประกาศขึ้นทะเบียนการเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเป็นพื้นที่มรดกทางการเกษตรโลกแห่งแรกของประเทศไทยให้กับนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงครับซึ่งต้องบอกว่างานนี้ต้องใช้เวลากว่า 6 ปีนะครับกว่าจะได้ขึ้นทะเบียนประกาศดังกล่าวต่อองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือว่า FAO นะครับและเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับในปี 2565 ที่ประชุมนะครับก็ได้มีมติในการรองรับให้ข้อเสนอระบบการเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติซึ่งการที่จะได้ประกาศนะครับก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายในพื้นที่ตำบลทะเลน้อยตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงและก็พื้นที่ใกล้เคียงอย่างเช่นอำเภอระโนดจังหวัด songkhla อีกด้วยครับ